สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาปิดตำนานหมึกป่วนป่า เพราะวันนี้ตำนานบทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วราชาโจรสลัดได้ buff มาและตอนนี้ก็ถึงเวลาออกปล้น buff ฝั่งตรงข้ามได้ปรับมาจะโหดแค่ไหนเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไปเอาล่ะถึงโรมมิ่งป่วนป่าตัวใหม่ถือกำเนิด รอบูเลยด้วยกันรอบูเลยด้วยกัน เอ้บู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 ครับผม มาแล้วจู โดนไปโดนบูไปน้อง ไอ้ตัวเล็กต่อตัวเล็กต่อเว้ยตัวเราตัวเล็กต่อเว้ยจะไปไหนจ๊ะอาตาแผ่นใหม่ดึงมาเอ้าดึงหลบเพื่อน <laughs> ได้หาไปช็อตหนึ่ง <laughs> ดึงหลบ skill เพื่อนเฉย ว้ายช่วยด้วยครับ ไปล่างล่างไม่บวกล่างไม่บวก ต่อครับยืนทำอะไรยืนทำอะไรตุบตุบเรียบร้อยเดี๋ยวผมดึงไม่เดี๋ยวผมดึงไม่ เอ้าดึงไม่ถึง ขอโทษขอโทษ เป้าหมายต่อไปของเราคือเลสครับทุกคนเราต้องไปรีบไปเลสเร็วรีบไปเลส เลสมัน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 ไปตีอยู่ไปตีอยู่ ตุบตุบ ตูมกูได้ครับผม มาดิมาดิมาดิยังไงอะเอาละมาดิ เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้ มานี้มาใกล้ๆมาขอจุ๊บหน่อย
ใจตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวดึงมาให้เดี๋ยวดึงมาให้
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอเคมันฟิกนะมันฟิกนับฟิก4 นาทีครับผม ได้ อุ้ยอุ้ยเพื่อนผมดึงมาให้สวยครับเฮ้ยมันตีบูอยู่ตีบูอยู่ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ทันครับผมตุบตุบมันเร็ว3อยู่เลย <laughs> เรียบร้อยโดนเรือขังไปไม่มีฟิกนี่ไงฟิก4 นาที skill ใหม่อาต้าผมว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะครับ patch ใหม่เนี่ยคือ skill 2ของเขานี่คือค่อนข้างโกง เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเราลืมไปเนี่ยเรามีเลสต่อเราเอ้ยเลสมันเลสมันเพื่อน สมัย1,700ครับมันอะไรสวยสวยสวยตีไปตีไป เอาทำอะไร เอาดิเอาเลสให้ได้เลยเอาดีไม่ได้เลสหรอกพี่มีสมัย <laughs> คืออาต้า patch ใหม่ผมว่ามันเล่นง่ายมากขึ้นเลยนะเพราะว่า skill 2เขาปรับใหม่ปกติมันต้องดันให้ชนติดกำแพงใช่ไหมครับมันถึงจะดึงได้แต่ตอนเนี้ย คือแบบแค่ skill 2อย่างนี้เลยทุกคนปุ๊บเราก็สามารถดึงได้เลยมานี่มาเห็นไหม คือมันง่ายมากเลยครับตุ้ม <laughs> โดนเรือขัง โอเค เฮ้ย แต่ว่า combo กับลิเลน่าก็โกงเหมือนกันนะทุกคนโกงได้เลยอ่ะเฮ้ยบูขึ้นบูขึ้นบูขึ้น เพราะว่ามัน ulti หนีลูกบอลไม่ได้ตอนเราขังเรือ เดี๋ยวสมัยให้สมัยให้สมัยสมัย สวยสวยผมตันให้ผมตันให้โอ้โหสวยจัดโอ้โห combo ลิเลน่าเอาขังต่อไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ โอ้โห combo ลิเลน่ามันเอาเรื่องจัดอันนี้สมมติถ้าลองเล่นคู่กับเตียวเซียนหรือว่าดีแลกอย่างเงี้ยโหน่าจะโหดมากรอเลยต่อเลยด้วยกันเอ้ย อะไรอะมาไหม เสียฟิกไป เอ้ย โดนขังแล้วโดนขังโดนขังโดนขังลูกบอลจงมาไม่ต้องถึงลูกบอล <laughs> เฮ้ย เอามันต่อมันต่อมันต่อตัวเนี้ยไม่ให้กลับหรอก มาดีมานี้ไปไหนไปไหนปุ๊บขังต่อยังไงยังไงมาดีมาดีมาดี <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคต่อไปเราขวานด้วยขวานเล็กพอเราจะได้สมัยแรงขึ้น <laughs> แล้วเกาะไฟครับผม ชนกระแพง แล้วขังต่อหรือเปล่าเอาขังต่อลูกบอลมาลูกบอลมาอ้าวลูกบอลกูหายโอ้โห จาน โอ้ยนี่ดูดูดูโอ้ยโดนผมแน่โดนจริงไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ไปไหนเอ้าไอตัวนี้หิวจริง <laughs> ไอตัวนี้เขาหิวจัดจะไปไหน มานี่มานี่มาใกล้ๆ เรียบร้อยโอ้โหเรียกกูแรงมาก อย่าขังตรงกลางอ่ะขังอ่ะ มาดิมาดิดึงมานี่โดนขังไปน้องยังไงเอ้ยเอ้ย <laughs> มันโดนขังไอ้ตานิดอ่ะมันออกจากขังไม่ได้ออกจากเรือไม่ได้ พี่ก็เก่งเกินนะ ตัวใหม่ก็อย่างเงี้ยน้อง เราไม่อ่าน patch ไง ถ้าเราติดตามอ่าน patch ทุก season นะทุกวัน คุณก็จะเล่นเก่งคุณก็จะรู้ patch ไอ้น้อง อันนี้มีโอกาสติด meta เหมือนกันนะครับผมว่าอาจจะไม่ใช่ meta แรงขนาดนั้นนะตัวนี้แต่ว่าในแข่งเนี่ยมีสิทธิ์เพราะว่าถ้าขังถูกจังหวะเนี่ยไฟนี่พังได้เลยคือพลิกไฟได้เลยอ่ะ ลากเยอะจัดลากเยอะจัดลากเยอะจัด ขังสามใส่ของกึ๋มมาดิขังสามใส่ของกึ๋มมาดิ สวยจัด <laughs> เดี๋ยวดึงมาให้ดึงมาให้ดึงมาให้ ปรับขังสามใส่ของกึ๋มอุ้ยยังไงอย่าเพื่อนผมอย่าเพื่อนผมไป ปุ๊บปุ๊บ มาดิมาดิมาดิถึกจัดผมถึก
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เพื่อนกูอะไรวะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ผมไหวผมไหวผมไหว <laughs> ผมไม่ไหวว่ะทุกคน จะไปไหนจ้าหนูเอ้ยดึงมานี่มาหาผมมาหาพี่มาน้องนี่ไง เดี๋ยวโชว์ความถึกให้ดู มันโอ้ยมันไม่มีตัดยิวด้วยโหสบายเลยอย่างงี้เฮีย วุบ ตุ๊บตุ๊บมาดิครับ ขังสองสองกึ๋มเพื่อนเรามาต่อ แล้วเพื่อนเรามาต่อปุ๊บปุ๊บแล้วเราดึงตัวนี้มาใกล้ๆสวยครับ ไหลว่าไหลว่าไหลว่าชิบหายแล้วไหลว่า เกือบไหลตาย <laughs> เกือบล่วง เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนดีกว่า มา ไหวเราไหวชิว เฮ้ยเดินมาไหมเดี๋ยว ขังแล้วผมรอขังแล้วผมขังเลย แล้วผมกระแทกเข้ากำแพงต่อดึงมาอย่าชิดผมอย่าชิดเพื่อนเราเอ้ย สวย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  ไหวไหวปลดลูกตาต่อครับ <laughs> ไอ้หยาดแม่งน่าสงสารจัดเลยแม่งจนมากอะหยาดอะ เออตัดนี้ตัวหนึ่ง สวยครับสวยครับนี่เดี๋ยวสตันให้ปุ๊บดึงมาต่อ <laughs> ทุกคนครับลองคิดดูดิถ้าสมมตินี้เล่นกับลอเลี้ยวนี่มันโหดขนาดไหนโอ้โห อาตามันโคตรโหดเล่นกับเพื่อนโคตรสนุกอ่ะตัวเนี้ยถ้า ulti ดีๆ skill 2ดีๆนี้เล่นกับใครก็อร่อยโหฮีโร่ตานี้เล่นคู่กับ ulti อาตานี่โหดมากไม่ว่าจะเป็นลิเลียน่าปล่อยลูกแก้วแล้วฟินิกอีก skill 1 stack ระเบิดแตกคาเรือบอกเลยว่าวงแตกตั้งแต่อาต้าที่ปรับ skill 2มาผมว่าอาต้านี่เล่นได้คู่กับตัวอะไรก็ได้เลยนะครับตัวที่ผมอยากจะลองเลยเนี่ยตัวแรกเลยนี่มีลอเลี้ยวอย่างลอเลี้ยวนี่คือน่าเล่นคู่กับอาต้ามากเพราะว่าเรือของอาต้าเนี่ยสามารถใช้แทนขือได้เลยฝั่งตรงข้ามน่าจะทำ damage ได้ยากขึ้นเยอะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวผมไปลองกันเลยหรือกันครับผมไป โอเคบูมาต่อครับบูมันตีอยู่หรือเปล่าเอ้ยมันตีอยู่ ตุ๊บ เอ้ยชิบหายแล้ว ผมขัง เอ้ยสวยสวยมากสวยมาก สวยโอ้โห ลูกตาลูกตาไล่ลูกตาไล่มาลูกตาเผา ยากเย็นเกินไปแล้ว ผมเปิดตาผมเข้าให้ต่อผมแทงต่อผมตาสองที สวยครับ นี่ไง สวยครับ สวยครับผมฆ่าเองตัวเนี้ยโอ้ เฮ้ยล่าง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  ตูม มาดิสวยจัดเรือเขาสวยอ๋อผมจะตายลูกตาหนีก่อน เฮ้ยหมีมึงอย่าไล่ทุบกู สวยครับดึงไม้ดึงไม้ว้าว เราเรื่องเราลำยับเลยอ่ะเดี๋ยวผมแทงให้เดี๋ยวแทงให้ Let's go let's go let's go หาเหยื่อหาเหยื่อต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยื่อ <laughs> เรียบร้อยไปเลยจ้าเฮ้ยด้านหลังอีกสามหลายตัวเลยโอ้เป็นล้านเลย ผมเข้า ชนต่อแล้วผมขังหมดเลยตรงนี้ด้านในมันอยู่ด้านในโดนขังหมดเลย สวยสวยสวยครับผม สวยงามมากสวยงามมาก อ๋อผมตัน ต่อ ไหวไหวไหวโอ้2 ต่อ 5ทุกคน เฮ้ยตุ๊บตุ๊บผมขังตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้ไปอยู่ในวงเลยแล้วผมตันต่อสวยครับผมลูกตาไล่ต่อเลยปุ๊บปุ๊บตันให้ตันให้เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตัวนี้มาแถมไหมเหรอสวยครับสวยครับสวยครับเราเล่นเราสวยมาก แต่ผมตันให้ผมตันให้ผมตันให้เดี๋ยวผมดึงไม้ โอ้โหมันอย่างที่ผมคิดจริงๆเลยนะครับลอเรียวอาต้าเพื่อนๆคิดว่าอาต้าเล่นคู่กับตัวไหนใน ROV จะโกงที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาไปลองเล่นดูและถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ